สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Kenyaku มีคำตอบเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะวิต้าจะพาไปรู้จักกับอาหารเสริมรูปแบบใหม่นะคะ รูปแบบเม็ดเคี้ยวค่ะ หากคุณนะคะกำลังสนใจนะคะ อาหารเสริมรูปแบบเม็ดเคี้ยวที่กำลังเป็นกระแสนะคะ อยากมีแบรนด์อาหารเสริมที่ทำในรูปแบบเม็ดเคี้ยวเป็นของตัวเองเนี่ย ตอนนี้นะคะ Kenyaku พร้อมเป็น partner ที่ดีให้กับทุกท่านค่ะ อาหารเสริมรูปแบบเม็ดเคี้ยวนะคะ คืออะไร อาหารเสริมรูปแบบเม็ดเคี้ยวเนี่ยก็คือการนำเอาผงของสารสำคัญนะคะ มาตอกอัดให้เป็นเม็ด มีการเติมแต่งสี เติมแต่งรสชาตินะคะ เพื่อให้กินง่ายคล้ายกับขนมลูกอมวัยเด็กที่เราทานกันค่ะ ค่ะ และจุดเด่นของอาหารเสริมรูปแบบเม็ดเคี้ยวนะคะหนึ่งเลยก็คือการอัดเม็ดค่ะ การอัดเม็ดเนี่ยจะใช้ความแข็งที่ไม่มากจนเกินไปนะคะทำให้เราสามารถเคี้ยวได้ แล้วก็สามารถสัมผัสได้ถึงรสชาติค่ะสองนะคะ มีการปรับแต่งรสชาติสีสันนะคะ ให้น่ากินน่ารับประทานค่ะสามนะคะ อัดแน่นไปด้วยคุณประโยชน์นะคะ ไม่ใช่แค่อร่อยนะคะ แต่ยังมีประโยชน์อีกด้วยค่ะสี่ค่ะ พกพาสะดวกนะคะ สามารถหยิบขึ้นมาเคี้ยว กินได้ทุกที่ทุกเวลาเลยค่ะ และห้านะคะ สามารถดูดซึมได้รวดเร็วกว่าอาหารเสริมรูปแบบอื่นค่ะ และในวันนี้นะคะ วีต้าจะพาไปดู สอง สูตรตำรับอาหารเสริมรูปแบบเม็ดเคี้ยวค่ะ หนึ่งเลยนะคะ ก็คือเม็ดเคี้ยวสำหรับเด็ก และสอง เม็ดเคี้ยวคอลลาเจนค่ะ ตำรับแรกนะคะ เราจะพาไปดูเม็ดเคี้ยวสำหรับเด็กค่ะ เม็ดเคี้ยวสำหรับเด็กนะคะ จะช่วยในการเสริมสร้างกระดูกและก็ภูมิคุ้มกันค่ะ มาในรสช็อกโกแลต บอกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กเด็กโตเนี่ยต่างถูกใจกันทั้งนั้นค่ะ เม็ดเคี้ยวของเรานะคะ ตัวนี้เนี่ยจะประกอบไปด้วยแคลเซียม from seaweed ค่ะ หรือแคลเซียมจากสาหร่ายทะเล แบรนด์อความินนะคะ ซึ่งนอกจากจะให้แคลเซียมแล้วเนี่ยยังให้แมกนีเซียมนะคะ แล้วก็แร่ธาตุอื่นๆอีก เจ็ดสิบสอง ชนิดเลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะยังมีไกลซีนค่ะ ไกลซีนเนี่ยจะช่วยเพิ่มความจำนะคะ แล้วก็กระตุ้นการสร้าง growth hormone ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีไลซีนค่ะ ไลซีนเนี่ยจะช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโต แล้วก็เจริญอาหารค่ะ มาพร้อมกับยีสต์เบต้ากลูแคนค่ะ ตัวนี้นะคะจะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีวิตามิน บี หก แล้วก็ บี สิบสอง นะคะ ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง บำรุงระบบประสาทและสมองค่ะ บอกได้เลยนะคะว่าตำรับนี้นอกจากจะอร่อยแล้วนะคะ ยังมีประโยชน์มากมายเลยค่ะ ค่ะตำรับที่สองนะคะ เราจะพาไปดูเม็ดเคี้ยวคอลลาเจนค่ะ เม็ดเคี้ยวคอลลาเจนของเรานะคะ อุดมไปด้วยสารสำคัญที่มีประโยชน์มากมายนะคะ ช่วยให้ผิวนุ่มลื่นนะคะ ขาวกระจ่างใสค่ะ ตัวนี้นะคะเราใส่ Hydrolyzed Fish Collagen นะคะ เป็นคอลลาเจนที่ผ่านการย่อยแล้วบางส่วนค่ะ เป็นนวัตกรรมจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ช่วยกระตุ้นการสร้างไฮยาลูรอนในผิวของเราค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังใส่แคลเซียมแอสคอเบตนะคะ หรือวิตามินซีนะคะ ช่วยในการดูดซึมคอลลาเจน แล้วก็ยังกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนตามธรรมชาติด้วยค่ะ ทั้งยังใส่กลูตาไทโอนค่ะ กลูตาไทโอนเนี่ยก็จะช่วยให้ผิวขาวและก็กระจ่างใสนะคะ มาพร้อมกับ Reverse Wine Powder ค่ะ เป็นสารสกัดจากเถาองุ่นแล้วก็ไวน์แดงนะคะ ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าให้การต้านอนุมูลอิสระมากกว่า Resveratrol อีกค่ะ ช่วยชะลอวัยทำให้ผิวอ่อนเยาว์นะคะ ยืดอายุเซลล์ได้ด้วยค่ะ นอกจากจะอร่อยแล้วเนี่ยหน้ายังเด็กอีกนะคะ และผู้ประกอบการท่านใดนะคะ สนใจมีอาหารเสริมรูปแบบเม็ดเคี้ยวเป็นของตัวเองนะคะ ติดต่อเรามาได้เลยค่ะ เรามีทั้งทีมเภสัชกรและผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำรวมถึงมีทีมการตลาดนะคะ คอยให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการสร้างแบรนด์ ติดต่อเรามาได้ที่ Facebook kenyaku และ ไลน์ แอท kenyaku kenyaku พร้อมเป็น partner ที่ดีให้กับทุกท่านค่ะ สำหรับวันนี้วีต้าลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ